สวัสดีครับพบกับผมที่ช่อง June Ford Channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จูนก็มายืนอยู่กับเจ้าตัว Ford NextGen Ranger XLT เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ และแรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายของเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 934,000 บาทเท่านั้นเองและสีที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นสีเทาดำนะครับเดี๋ยววันนี้จูนจะพามารับชมนะครับว่าคันนี้ได้แต่งอะไรกันไปบ้างนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับ มาในส่วนของด้านหน้านะครับสำหรับเจ้าตัว XLT คันนี้นะครับจะใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับสีตัวรถตัดด้วยดำด้านนะครับมาพร้อมกับสัญลักษณ์รูปแรดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะครับ ส่วนหน้ากระจังนะครับตัวนี้ลูกค้าก็ได้ใส่เป็นกระจังหน้าแต่งนะครับเป็นตัว FORD นะครับสีดำด้านนะครับพื้นผิวของตัวอักษรนะครับด้านในจะเป็นพื้นผิวแบบมีกากเพชรด้วยนะครับ และในส่วนของขอบกระจังหน้าด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะใส่เป็นตัวไฟสิวมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการเป็นสีเหลืองหรือสีขาวนะครับเราก็สามารถจัดให้ได้เลยนะครับ ในส่วนตัวของโคมไฟหน้านะครับตัวไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าทรง C-clamp เช่นเดิมนะครับเป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับ แล้วก็ครอบด้วยครอบไฟหน้านะครับสีดำด้านนะครับมีคำว่า Ranger สีแดงตัดกับตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยเช่นกันนะครับ และในส่วนของตัวไฟตัดหมอกของเจ้ารุ่น XLT นะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ ฮาโลเจนนะครับ และจะมีเป็นตัวขอบไฟตัดหมอกนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับ ชุดกันชนด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะครับ ต่อมามาดูที่ด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับลูกค้าก็ได้ใส่เป็นตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับสีดำด้านนะครับเพื่อให้ตัดกับสีรถทำให้รถดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และในส่วนของเจ้าล้อแม็กคันนี้นะครับลูกค้าก็ได้จัดเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับเป็นของยี่ห้อ Oasis นะครับตัวนี้จะเป็นลาย Marvel นะครับเป็นลายยอดนิยมตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับและสำหรับเจ้าสเปคยางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยาง all terrain นะครับเป็น Monster AT3 นะครับเป็นรุ่น Raiden Thai นะครับขนาดยางนะครับจะอยู่ที่ 265 60 R18 นั่นเองนะครับเดี๋ยวจูนจะพาไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้ลูกค้าก็ดีไซน์ออกแบบสติกเกอร์มาด้วยตัวเองนะครับเราก็จัดให้ตามคำขอนะครับสีเทาอ่อนนะครับตัดกับตัวสีรถเทาดำนะครับ ทำให้รถดูมีความ ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับของเจ้ารุ่น XLT นะครับก็จะเป็นสี เดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยขอบด้านล่างสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่น Next Gen ตัวนี้นะครับ เลนส์กระจกมองข้างนะครับจะเป็นเลนส์ที่มีขนาดใหญ่นะครับทำให้สามารถมองเห็นรถที่ผ่านมาด้านข้างได้อย่างชัดเจนนะครับทำให้เสริมความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีนะครับและในส่วนของบันไดข้างนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับพื้นผิวเป็นร่องนะครับตัวนี้กันลื่นไถลได้ดีเลยนะครับเวลาขึ้นลงประตูนะครับก็จะมีเป็นตัวเบ้ารองมือจับให้เช่นเคยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับให้ตัดกับสีตัวรถ เวลาเปิดปิดจะทำให้ไม่เกิดรอยกับสีตัวรถนั่นเอง และในส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวราวหลังคานะครับสีดำด้านตัวนี้ติดเพื่อความสวยงามนะครับเน้นย้ำแทบทุกคลิปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ใส่ไม่เน้น ใช้งานจริงนะครับว่าโรบาเหล็กนะครับยี่ห้อยอดนิยมเช่นเคยนะครับของ Outlander นะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับมีความแข็งแรงนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ และก็เพิ่มความสวยงามความเท่ให้กับตัวรถด้วยนะครับ ส่วนของตัวรุ่น XLT นะครับทาง Ford ก็ได้ให้เป็นตัวบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างกระบะมาด้วยนะครับเพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการขึ้นลงกระบะท้ายนะครับ และในส่วนของไฟท้ายของเจ้ารุ่นนี้นะครับก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับทำให้สามารถเห็นไฟได้อย่างชัดเจนครอบไฟท้ายสีดำด้านนะครับ ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับและบ่งบอกถึงเจ้ารุ่น XLT นะครับเป็นตัวอะคริลิกสีโครเมียมนั่นเอง ตัวรุ่น XLT ตัวนี้นะครับทาง Ford ก็ได้ใส่เป็นตัวกล้องมองถอยหลังซ่อนไว้ในโลโก้มาให้เหมือนกับตัวท็อปด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนกันชนท้ายนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้นะครับสามารถทำให้เห็นป้ายทะเบียนได้อย่างชัดเจนนะครับเวลาวิ่งกลางคืน และมีคำว่า Ranger ปั๊มลงไปที่ฝาท้ายด้วยนะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มออปชันโดยการติดสติกเกอร์หรือว่าติดตัวอะคริลิกนะครับตัวนูนนะครับเลือกสีได้นะครับ request เข้ามาได้เลยถ้าลูกค้าต้องการแต่งแบบไหนนะครับจูนก็ยินดีแนะนำและให้บริการอย่างเต็มที่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับความเท่ความดุดันของเจ้าตัว NextGen Ranger XLT สวยถูกใจลูกค้าท่านไหนสามารถติดต่อจูนเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างคลิปนี้นะครับหรือลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามโปรโมชั่นหรือปรึกษาด้านไฟแนนซ์จูนก็ยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับและคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรแต่งแบบไหนไว้ติดตามกันนะครับและสำหรับวันนี้จูนขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ